ปืนติดกล้องเล็ง ยิงอะไรก็โดน วันนี้หนุ่มสวนยางมาในหัวข้อเกี่ยวข้องกับปืนติดกล้องเล็งนะครับ ในอดีตนะครับ เวลาคุยกับ นักเลงปืนรุ่นเก่านะครับ ก็บอกว่า เวลาเรา ติดกล้องเล็งไม่ว่าจะเป็นกับปืนอัดลมนะครับ หรือว่ากับปืนลูกกรด ยาวนะครับ หรือว่าปืนอะไรก็ตามเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเป็นสายล่าเขาบอกว่าเอาเปรียบสัตว์ ติดกล้องเล็งแล้วยิง อะไรก็โดนนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงหัวข้อ เรื่องเกี่ยวกับปืนติดกล้องเล็งความเชื่อ กับความจริงเนี่ยมันสอดคล้องกันไหมนะครับ วันนี้ก็นำเป้ากระสุนนะครับ ที่หนุ่มสวนยางทดลอง ยิงมานะครับ ด้วยปืนลูเกอร์ 10/22 ของหนุ่มสวนยางเองที่ลำกล้องยาว 9 นิ้วนะครับ โดยยิงกับกระสุน 3 แบบนะครับ แล้วก็ยิง 3 ระยะนะครับ โดยใช้กระสุนชนิดเดียวนะครับ จะมี CCI Stinger นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกระสุนที่แรงที่สุดของ CCI .22 LR นะครับ จริงๆอาจจะมีตัวแรงกว่านี้แหละ แต่ว่าหนุ่มสวนยางหาได้อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ก็คือ Hornady นะครับ 40 เกรนนะครับ ความเร็วมาตรฐาน 1,070 ฟุต ต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ ตัวสุดท้ายครับก็คือตัว CCI Minimax นะครับ .22 LR ขนาด 36 เกรนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีความแรงกลางๆทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ ทดลองยิงเปรียบเทียบ ในเบื้องต้นนะครับว่ากลุ่มกระสุนเป็นอย่างไรนะครับ ตรงสอดคล้องกับความเชื่อของนักเลง ปืนยุคก่อนนะครับ หรือว่าคนที่เขา ไม่ได้ศึกษาเชิงลึกนะครับ เกี่ยวกับ การติดกล้องเล็งนะครับ ว่า ติดแล้วเนี่ยมันยิงแม่นยำ ตลอดไหมนะครับ แล้วยิงโดนทุกระยะไหมนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ กระสุนทั้ง 3 แบบเนี่ยถ้า ทำความเข้าใจนะครับ คือความเร็วกระสุนเนี่ยมันจะไม่เท่ากันอย่างตัว CCI Stinger ตัวนี้นะครับ น้ำหนักหัวกระสุนแค่ 32 เกรนเนี่ยความเร็วที่เขาระบุไว้นะครับ เมื่อยิงกับลำกล้องมาตรฐานนะครับ ที่ .22 LR นี่เขาจะทดสอบที่ประมาณ 16 นิ้วนะครับ ความเร็วอยู่ที่ 1,600 ฟุตต่อวินาทีนะครับ ตัวนี้บอกไปแล้วนะครับ 1,070 แล้วก็ตัว 36 เกรนมินิแม็กตัวนี้ 1,260 ซึ่งหากยิงกับปืนที่ลำกล้องสั้นกว่า 16 นิ้วอย่างของหนุ่มสวนยางเนี่ยลำกล้อง 9 นิ้วเนี่ย ความเร็วก็จะตกไปตามนั้นนะครับ โดยจากการหาข้อมูลส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความเร็ว 9 นิ้วเนี่ยมันจะลดลงไปประมาณสัก 10% นะครับ9-10 นิ้วความเร็วจะลดจากลำกล้องมาตรฐานประมาณ10 ไม่เกิน 15% นะครับ ทีนี้เรามาดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ จากการยิง 3 ระยะนะครับ เอาอันแรกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นกระสุนนะครับยิงด้วยกระสุน Hornady นะครับซึ่งเป็นตัวแทนของ CCI Standard นะครับซึ่ง 2 ตัวนี้มันความเร็วเท่ากันนะครับ ในวงการเขาบอกว่ามันเป็นตัวโคลนของ CCI Standard นะครับก็คือให้ Hornady จ้าง Hornady ผลิตนะครับทั้งหัวและกระสุนทั้งดินปืนนะครับแต่ว่าสเปคนี่คือ CCI Standard นะครับ ยิง 3 ระยะนะครับ25 เมตร15 เมตรและ10 เมตรกลุ่มละ3 นัดนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ตัว25 เมตรนะครับ25 เมตรเนี่ย40 เกรนนะครับยิง3ระยะเนี่ยกลุ่มกระสุนนะครับที่ zero ไว้ที่25 เมตรก็เข้าตรงกลางพอดีนะครับ3นัด พอเรามายิงที่15 เมตรนะครับกลุ่มกระสุนตกลงมาประมาณครึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็ถ้ามายิงที่ระยะ10 เมตรนะครับกลุ่มกระสุนก็จะตกลงมา1นิ้วเกือบ1นิ้วครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากเป็นวัตถุขนาดประมาณผลส้มนะครับ ผลส้มหรือผลมะนาวเนี่ย ถ้าเราเล็งตรงกลางเลยเนี่ยถ้ายิง10 เมตรโอกาสพลาดมี นะครับเพราะว่ากลุ่มกระสุนมันตกลงนะครับเนื่องจากว่า อธิบายในทางหลักฟิสิกส์แล้วเนี่ย กระสุนจะไม่สามารถเดินทางเป็นเส้นตรงนะครับเนื่องจากว่าโลกเรามีแรงโน้มถ่วง ความเร็วน้ำหนักนะครับเมื่อวิ่งด้วยความเร็วและมีน้ำหนักเนี่ย เมื่อกระสุนพ้นปลายลำกล้องไปแล้วเนี่ยมันจะวิ่งเป็นวิถีโค้งนะครับวิ่งเป็นวิถีโค้งเพราะฉะนั้นเนี่ย สายตาที่เรามองผ่านกล้องเล็งไปเนี่ยมันเป็นเส้นตรงนะครับแต่กระสุนเนี่ยมันเป็นวิ่งเป็นวิถีโค้ง เวลาเราตั้งกล้องเล็งเนี่ยจะต้องเลือกจุดตัด จุดใดจุดหนึ่งนะครับในระยะใดระยะหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ปืนลูกกรดนะครับหรือว่าปืนไรเฟิลชนวนกลางหรือว่าปืนใดๆก็ตามเนี่ย จุดตัดในการตัดสายตาในการเล็งเนี่ยจะมีโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ2จุดคือจุดแรก ที่กระสุนพ้นลำกล้องไปแล้ววิ่งขึ้นนะครับวิ่งขึ้นไปตัดเส้นเล็งแล้วก็ เหินโด่งขึ้นนะครับแล้วไปตกอีกทีหนึ่ง เมื่อกระสุนตกลงเมื่อหมดแรงนะครับ มี2จุด ฉะนั้นระยะแม่นยำก็จะมีแค่2ระยะนะครับ อันนี้คือในพื้นฐานของการใช้กระสุนชนิดเดิมแต่เปลี่ยนระยะยิงนะครับกลุ่มกระสุนก็จะเปลี่ยนตามนี้นะครับอย่างที่หนุ่มสวนยางให้ดูนะครับ ระยะ10 25ถึง10 เมตรเนี่ยกลุ่มกระสุนจะเปลี่ยนไปนะครับถ้าเกิดว่ายิงไกลกว่านี้30 40 50จุดตกก็จะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละท่านก็ต้องศึกษาเอาว่า ปืนของท่านเนี่ย จุดตกแต่ละระยะเนี่ยเหมือนกันไหมนะครับ อันนี้คือกระสุนชนิดเดียวยิงเปลี่ยนระยะนะครับ ต่อมานะครับเมื่อเรายิงระยะเดียวกันนะครับแต่ว่าเปลี่ยนกระสุนอยากให้ดูนะครับ3แบบที่หนุ่มสวนยางแจ้งไปแต่ต้นนะครับ ตัวนี้ครับอยากให้ดูกลุ่มกระสุนนะครับ3แบบจากการยิงระยะเดียวกันนะครับ25 เมตรนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ Ruger 10/22 ตัวเนี้ยนะครับ เรา zero ไว้ที่ระยะ25 เมตรก็คือจุดเล็งจุดตัดเนี่ยเราตั้งไว้ที่25 เมตรสำหรับกระสุนความเร็วมาตรฐานหัว40 เกรน พอเราเปลี่ยนกระสุนเป็นหัวหนัก32 เกรนซึ่งความเร็วสูงขึ้นนะครับ กลุ่มกระสุนจะกินสูงขึ้น ประมาณครึ่งนิ้วนะครับ ในระยะ 25 เมตรนะครับ แต่พอเปลี่ยนเป็นกระสุน CCI Stinger ซึ่งความเร็วสูงขึ้นไปอีกแล้วน้ำหนักของกระสุนเบาขึ้นไปอีกนะครับ กลุ่มกระสุนขึ้นไปประมาณ 1 นิ้วในระยะ 25 เมตรนะครับ อันนี้คือเล็งที่เดียวกันนะครับด้วยปืนกระบอกเดียวกันนะครับ แต่ว่า เปลี่ยนกระสุนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มกระสุนมันจะเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ CCI Standard นะครับขออภัยครับ Hornady นะครับ 40 เกรนนะครับความเร็วมาตรฐาน แล้วก็ Minimax นะครับ แล้วก็ Stinger เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราเปลี่ยนกระสุนยิงที่ระยะเดิมนะครับ ที่ระยะ 25 เมตรเนี่ย ถ้าเป็นเป้าขนาดลูกมะนาวนะครับ แล้วเล็งตรงกลางเนี่ย การใช้กระสุน Stinger เนี่ย มีโอกาสพลาดเป้าสูง แต่ว่า Minimax กับ Hornady 40 เกรนเนี่ย โอกาสโดนเป้ามีนะครับ แต่หากว่าระยะใกล้หรือไกลกว่านี้นะครับ มันก็จะมีวิถีกระสุนที่เปลี่ยนกว่านี้นะครับ ก็ นำมาแชร์นะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ ยังศึกษาเรื่องเกี่ยวกับปืนติดกล้องนะครับ ที่ว่านักเลงโบราณเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ยคุณ เอาปืนลูกกรดไปติดกล้องเนี่ยเอาเปรียบสัตว์นะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอย่างที่หนุ่มสวนยางนำเสนอไปเนี่ยว่ามัน ไม่จริงเสมอไปนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนกระสุนหรือเปลี่ยนระยะยิงเนี่ย กลุ่มมันก็เปลี่ยนนะครับ อันนี้ยังอยู่ในปัจจัยของการอยู่ในสนามที่เราทราบระยะที่ชัดเจนนะครับ และปืนเนี่ยวางพาดไว้ นิ่งนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราลงภาคสนามจริงๆนะครับ กรณีที่เป็นพวกสายล่าเนาะ ในสนามจริงเนี่ยเราไม่ทราบระยะนะครับ เราไม่รู้ได้เลยว่าวัตถุที่เราจะยิงเนี่ยเขาอยู่ระยะเท่าไหร่ เราประมาณการไม่ได้นะครับ ประมาณยากมากถ้าหากว่าไม่มีกล้องวัดระยะนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแปรตัวนั้นก็ เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับ เมื่อเราไม่ทราบระยะนะครับ แต่ว่าเราทราบชนิดกระสุนและกลุ่มเนี่ย ถ้าไม่ทราบระยะโอกาสยิงผิดก็มี เพราะฉะนั้นความเชื่อที่ว่าติดกล้องเล็งแล้วแม่นนะครับ โดนทุกอย่างที่ยิงเนี่ย ไม่จริงนะครับ ไม่จริงเสมอไปนะครับ มันจะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ผมก็ในส่วน คลิปนี้นะครับ ก็มานำเสนอในส่วนของความเชื่อนะครับเนาะว่า ปืนลูกกรดติดกล้องเล็งแล้วยิงอะไรก็ถูกเนี่ยไม่จริงเสมอไปครับผม สวัสดีครับ